ไหลน้ำพี้สวยๆแบบนี้เขาทำกันยังไงไปดูกันจ้า อันนี้คือก้อนดิบใหญ่มากนะคะ ราคาหลักหมื่นเลย ส่วนตัวนี้นะคะ ก้อนเล็กๆ ถ้าจะออกสีดำๆนะคะ ก้อนดิบสีดำก็จะเป็นสีดำเลย
อันนี้คือเอาหินวางไว้ตรงนี้เลยมันก็จะ
ก้อนดิบสีขาวไหลไหลน้ำพี้เวลาเป่ามาก็จะเป็นสีขาวนะคะ
แร่วางไว้นี่
อันนี้เราทุบก้อนดิบนะคะ ใส่ในบล็อกบล็อกเป่า
มันจะมีใหญ่
ไหลนะคะ ช่างก็จะเอาก้อนดิบใส่ในบล็อกนะคะ แล้วก็เป่าโดยใช้หัวแก๊สที่มีความร้อนสูงนะคะ เพื่อให้แร่ไหลน้ำพีนะคะ ที่อยู่ในก้อนหินละลายออกมา แล้วก็เทลงใส่บล็อกแบบนี้นะคะ ทิ้งให้ไหลน้ำพีเซตตัวเย็นลงและเซตตัวลงก็แกะออกจากบล็อกแล้วก็ใส่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ บางท่านอาจจะคิดว่าเรซินนะคะ บอกเลยว่าข้อแตกต่างระหว่างเรซินกับไหลน้ำพี คือแตกต่างกันนะคะ ไหลน้ำพีคือถ้าเป่าเนี่ยโดนความร้อนสูงแบบเนี้ย แล้วนำไปเจียระไนไปตัดนะคะ ไม่ได้เลยแตกเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเรซินนะคะ จะสามารถตัด ปูนแต่งทรงเจียระไนได้ตามลูกทรงที่เราต้องการนะคะ นี่คือข้อแตกต่างนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถนำไหลน้ำพีมาทำเครื่องประดับต่างๆ เพื่อพกพาติดตัวเสริมสิริมงคล ซึ่งไหลน้ำพีแต่ละสีก็จะมีพุทธคุณที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ใครชอบสีไหนจะช่วยหนุนด้านไหน จัดตามใจชอบเลยจ้า